อธิบดีกรมการค้าภายในเผย โครงการร้านอาหารปรุงสำเร็จเพื่อคืนความสุขทุกจาน มีร้านค้าเข้าร่วมแล้ว แปดร้อยแปดสิบห้า แห่ง จากเป้าหมาย หนึ่งพัน แห่งทั่วกรุงเทพมหานคร และผลตอบรับในรอบ หนึ่ง เดือน พบมีลูกค้าใช้บริการเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบ ช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนประมาณ แปด ล้านบาท ทหารพรานและชาวบ้านผนึกกำลังกว่า ห้าสิบ คน ตามหาจ่าสิบเอกนพสินคำน้อง ทหารสื่อสารที่หายตัวไปจากห้องที่ทำงานบนยอดเขา ที่ตั้งเสาส่งและทวนสัญญาณโทรทัศน์วิทยุของสถานีโทรทัศน์อย่างลึกลับนาน สี่ วัน เบื้องต้นค้นหาบริเวณแนวป่าโดยรอบที่เทือกเขาปกโยะ เชื่อยังมีชีวิตอยู่ขสมก.เตรียมเสนอปรับขึ้นค่ารถเมล์หนึ่งบาท และเตรียมนำระบบ e-ticket มาใช้ ช่วยลดพนักงานลงได้ หกพัน คน จากปัจจุบันที่มีพนักงานทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพัน คน โดยจะย้ายไปทำหน้าที่อื่นแทน พร้อมยกเลิกเช่าอู่จอดรถ เปลี่ยนมาใช้พื้นที่ส่วนราชการแทน
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่